บ้านใหม่หนองบัวของเราเนี่ยมีพื้นที่ประมาณ สี่ ตารางกิโลเมตรนะครับ แล้วก็มีประชากรประมาณตามทะเบียนราษฎร์เนี่ย เจ็ดพัน กว่าคน มีประมาณ หนึ่งพันสองร้อย หลังคาเรือน วันสำคัญสำคัญต่างๆนะครับ วันตรุษจีนนะครับ วันเชงเม้งนะครับ วันศาสตร์จีน วันไหว้พระจันทร์ แล้วก็เราจะมีประเพณีของคนยูนานต่างๆ ซึ่งเรามีศาลเจ้า เรามีวัดนะครับ แล้วมีประเพณีการละเล่นต่างๆ ก็ยังคงไว้งานแต่งงาน งานศพก็มีอัตลักษณ์แตกต่างจากที่อื่น คนที่อาศัยอยู่ที่เนี่ย ตอนนี้เราต้องเรียกว่าเป็นคนไทยเชื้อสายจีนยูนาน ได้อพยพมาจากประเทศจีน แล้วก็ผ่านมาที่ประเทศพม่า หลังสุดเนี่ยได้เข้ามาอยู่ในประเทศไทย พวกเราเป็น คนยูนานอยู่ฝ่ายของเจียงไคเชกนะครับ พอเจียงไคเชก ไปอยู่ที่ไต้หวัน หลังจากนั้นแล้วกลับไปไต้หวันไม่ทัน ก็เลยได้อพยพเข้ามาอยู่ในประเทศพม่า เป็นเวลาทั้งหมด สิบเอ็ด ปี หลังจากนั้นแล้วเนี่ยพม่าก็พยายามผลักดันให้เราออกจากประเทศของเขา สาเหตุที่ผลักดันก็คือว่าเราเนี่ยเป็นกองกำลังติดอาวุธ สุดท้ายเราอยู่ที่พม่าต่อไปไม่ได้ หลังสงครามโลกครั้งที่สองในประเทศจีนเนี่ยเกิดความขัดแย้งภายในระหว่างพรรคก๊กมินตั๋งกับพรรคคอมมิวนิสต์นะครับ ซึ่งก๊กมินตั๋งนำโดย จางไคเชก ส่วนพรรคคอมมิวนิสต์นำโดย เหมาเจ๋อตง สุดท้ายแล้วเนี่ยก็เกิดสงคราม กลางเมือง เจียงไคเชกได้อพยพไปอยู่ที่ไต้หวัน ส่วนเหมาเจ๋อตงก็ได้ปกครองจีนแผ่นดินใหญ่มาถึงปัจจุบัน อาชีพหลักก็ยังเป็นเกษตรกรรมอยู่ แต่ว่า ส่วนใหญ่แล้วในหมู่บ้านจะมีผู้สูงอายุกับเด็กที่กำลังเรียนหนังสือ ส่วนวัยทำงานเนี่ย เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ออกไปหางานทำข้างนอก คิดถึงวัฒนธรรมจีนยูนาน คิดถึงบ้านใหม่หนองบัว ชัยปราการนะครับ
เก็บกระเป๋าแล้วไปด้วยกัน คิดถึงความสุขนั้น อยากจะชวนเธอไปสักครั้งจะพาไปแอวที่เชียงใหม่ รออีกไม่นาน วันนั้นจะมาถึง วันที่เราได้เจอกันมีเธอกับฉันแอวกันไปทุกที่ อยากจะบอกสวัสดีเชียงใหม่ I miss you.